มาแล้ว วันนี้อยู่ที่นครราชสีมาค่ะอำเภอ หนองบุญมาก อยู่ด้วยกันอีกหนึ่งวัน ใส่สูทจุ่มใหญ่มานี่ ชึบ
นั่งเสียดาวไปไหนเนาะ นี่บอก
ชึบ
ขอเสียงคนโสดดังๆหน่อยจ้า โสดอีหลีบ่เนาะ ลูกนอนสายตาพอ นั่งเฮ็ดตอนน้อยยังอยากพอจากทุกวันลูกนอนสายตาเจ้า ยังเห็นจอดนอนเห็นน้องทำเมื่อ ต้นแต่ตาปากไอ้บอกว่า ต้องมีคำเมื่อ บอกนอนคน สายตามองว่าน้องบ่โตดอกตาแต่ความโสภาพอให้เป็นยาแก้จนบอกความสวยเจ้าเก็บเหงายามแรงสังหน บ่ห่วงยังคนอยากให้รู้ตอนตายตาบ่ห่วงยังคนอยากให้รู้ตอนตาย ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะครับ
กระจกไง
อนุโมทนาบุญนำพี่น้องเสียสละเงินในกระเป๋าร่วมเป็นบุญร่วมเป็นทานสำหรับค่ำคืนของวันนี้ครับพี่น้องซื้อบัตรซื้อตั๋วเขามาก็ถือว่าได้ร่วมทำบุญกับทางวัดแล้วพี่น้องครับพี่น้องยังเสียสละเงินในกระเป๋าร่วมเป็น
<laughs>
บุญนะลูกหลานทีมงานหมอลำใจกันหน่อยอีกรอบหนึ่งนะครับให้พี่น้องเข้าตัวหมาลำด้วยอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองพี่น้องเข้าลำด้วยเงินทองตลอดปีและตลอดไปพี่น้องครับฝากศิลปินทุกชีวิตบนเวทีหมอลำใจเกินร้อยพี่น้องครับไปเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องน้องบุญมาพี่น้องนครราชสีมามาเจอได้ก็อบอุ่นทุกเทือเนาะ
โอ้ย เจ็บคอ วันยพรก็เจ็บคอมานี่ หมอลำหลายคนก็เจ็บคอ
พระเอกอาร์ตอัตชัยหนองใต้ของหัวหน้าแอนอรดีพร้อมกับน้องแคมสอนวิชัยศิลปินใหม่ร่วมสร้างสีสันบนเวทีหมอลำใจเกินร้อยในฤดูกาลปีที่ 8 ฝากพ่อแม่พี่น้องหักแข้งแบ่งปันสนับสนุนอีกแห่งหนึ่งในเด้อพ่อแม่ครับ
เอาแล้ว
พอกันในช่วงล่ำเรือง
พี่น้องนาฬิกา
ปะ
สวยๆเพิ่งนาฬิกาซอ
นี้
เอาขึ้นไรกันครับแท้
นาฬิกาสวยมาก
น้องออกมาแล้ววันนี้เอื้อยออกมาแล้วเดี๋ยวขอเสียงแฟนคลับแอนอรดีแน่
ของขวัญวันวาเลนไทน์ด้วยนี่
ด้วยความรักความเมตตาจากพี่น้องแฟนๆหมอลำใจเกินร้อยจึงยืนหยัดอยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้8 ปี 8 ฤดูกาลกับผลงานคุณภาพรับใช้พี่น้องแฟนๆกันต่อครับสองศิลปินหัวหน้าผู้นำทีมงานเริ่มต้นกันที่ศิลปินหมอลำเมืองขอนแก่นน้องแอนอรดีมอบความสุขให้แฟนๆครับ
มาแล้ว
โอ้ จะเป่าคาถามหา